สละโสดเปิดฤกษ์แต่งนางร้ายช่อง3เตรียมเป็นว่าที่ภรรยาเสี่ยคนดัง เรียกได้ว่าต้องขอแสดงความยินดีกับพราวฟ้า พราวการัญชิดา นักแสดงสาวจากช่อง3และเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิรรัตนวงศ์ผู้เป็นถึงโปรโมเตอร์ค่ายมวยเพชรยินดีที่ได้ฤกษ์แต่งอย่างเป็นทางการแล้ว โดยล่าสุดในวันที่ 1 พฤศจิกายน เสี่ยโบ๊ทได้โพสต์ภาพคู่พร้อมระบุแคปชั่นว่า 29 มกราคม ผมจะไม่โสดแล้วนะครับ รักเด็กจังเลย โดยภาพดังกล่าวนั้นก็สุดแสนจะโรแมนติก เพราะทั้งคู่ถ่ายกันบนเรือหรูที่กำลังล่องลอยอยู่กลางทะเล และหลังจากที่ภาพนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างมีแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย ซึ่งพราวฟ้าก็ได้ถูกเสี่ยโบ๊ทเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมา